สิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ J Racing นะฮะก็คือสไตล์การตกแต่งเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยก็ดูเหมือนแบบอาจจะดูแว้นๆซิ่งๆหน่อย ถ้าเปรียบกันเนี่ย J Racing เนี่ยก็เหมือนวัยรุ่นแบบฮาราจูกุที่ชอบแบบแต่งตัวชอบแฟชั่นชอบความหวือหวานะครับก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งที่ทำให้ทั้งญี่ปุ่นและคนไทยนิยมอ่ะโอเคคันนี้ก็เป็น Jazz จี เค นะสิ่งที่ค่อนข้างสะดุดตาเนี่ยก็คือเรื่องของ Aero Part นะครับก็จริงๆคันนี้ก็จะมีพวกลิ้นหน้านะครับแล้วก็มีฝากระโปรงนะครับแล้วก็มีหางหลังคือ จี เค เนี่ยด้วยความที่มันเป็นทรงแบบกระปุกลุกน่ารักเนี่ยถ้าเกิดไปเติมมากแล้วเนี่ยผมส่วนตัวนะผมมองว่ารถมันจะบวม นะครับก็คือแต่งประมาณนิดๆกำลังดีแต่ว่าคันนี้เนี่ยจุดที่มันสะดุดตาคือเรื่องของเบรกเบรกเนี่ยจะเป็นของ J Racing โฟร์ แต่ผมชอบสีนะสีส้มแล้วก็ตัวโลโก้เนี่ยก็เป็น J Racing แล้วก็ โฟร์ เนี่ยจะเป็น โฟร์ แล้วก็ โอ ยู อาร์ นะครับก็จริงๆเนี่ยปกติเราจะเห็นเป็นแบบตัวสีทองกันแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็อาจจะเห็นคนใส่ที่ค่อนข้างน้อยนะครับก็เลยดูมีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งถ้าใครจะแต่ง Jazz จี เค ในสไตล์ J Racing นะครับก็เข้าไปหาข้อมูลได้ที่เพจ J Racing Thailand หรือ เจ เอส Racing Thailand นั่นแหละนะครับถ้าเรียกกันง่ายๆนะครับทางแอดมินหรือทางสมาชิกเนี่ยยินดีตอบทุกคำถามเช่นกัน